สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์ณัฐวุฒิ สัตยพานิชกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อยูนะครับ หลายๆคนก็เรียกผมว่าหมอยูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมก็เปิดร้านขายยาสำหรับสัตว์แล้วก็ดูแลสัตว์นอกสถานที่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ ร้านยาเนี่ยนะครับเป็นร้านยาที่สืบทอดกิจการมาตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นพ่อจนมาถึงรุ่นผมเลยนะครับ ผมทำงานเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลา 8 โมงนะครับถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดเลยครับ เทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ปิดนะครับผม เพราะว่าถ้าหยุดไปเนี่ย ก็คือร้านก็จะขาดรายได้ทันทีนะครับ รวมถึงเคสที่ผมต้องคอยดูแลคอย follow เขานะครับผมไม่มีเวลาใช้ชีวิตเหมือนที่ผมอยากใช้นะครับ ก็คือทำแบบเนี้ยมาเป็นระยะเวลาประมาณ 4 ปีแล้วครับ วนลูปอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ แทบจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยครับ ปล่อยตัวเองอ้วน สุขภาพไม่ดีป่วยบ่อย เหมือนเอาง่ายๆเหมือนหาเงินไปให้หมอครับ เสื้อผ้าที่เคยใส่ไซส์ M นะครับ ก็ขยับไปเป็นไซส์ XL กางเกงที่เคยใส่ L 34 ก็ต้องขยายเป็น L 40 จนวันหนึ่งครับ ผมรู้สึกว่าผมโคตรทนตัวเองไม่ไหวเลยครับ ก็เลยพยายามหาเวลาออกกำลังกายนะครับ ไปลงงานวิ่งนะครับ แต่แปลกอย่างหนึ่งครับ คือยิ่งออกก็ยิ่งอ้วน ก็ลองหาหลายวิธีเลยครับ สุดท้ายก็ไปไม่รอดสักวิธีเลยครับ จนกระทั่งมาเจอรีบอร์นเนี่ยแหละครับ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะครับว่ามันจะดี อีกอย่างผมก็รู้สึกว่าราคามันค่อนข้างสูงด้วยครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็แอบคิดในใจว่าเอาวะ ลองดูสักหน่อย พิสูจน์ให้คนเห็นไปเลยว่ามันดีจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่ดีก็แค่เลิกนะครับผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอาตรงๆผมตั้งใจมากเลย กินแทบไม่หลุดเลยนะครับ 14 วัน เพราะผมเนี่ยอยากให้มันคุ้มค่าที่สุด แต่จริงๆครับ แอบเสียดายเงินนั่นแหละ <laughs> แต่พอกินไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คือรู้สึกว่าผลลัพธ์มันชัดมากเลยครับ ชัดจนผมเองเนี่ยยังงงกับตัวเองเลย ตอนนั้นเนี่ยคนทักผมเยอะมาก ไปทำอะไรมาทำไมผอมลง คือตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถเป็นธุรกิจอีกทางของผมได้นะครับ ผมก็เลยทยอยศึกษาข้อมูลสินค้านะครับ เรื่องของโภชนาการ เรื่องของการลดไขมัน หรือการดูแลสุขภาพระยะยาวนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าได้อะไรเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐาน3 High นะครับ 3 ครบ 2 คีน เอาตรงๆครับ มันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่าได้ความรู้อะไรเยอะขึ้นมากๆเลย และประจวบเหมาะครับ ช่วงนั้นเนี่ยได้มีโอกาสเจอรุ่นพี่ท่านหนึ่งครับทำ Legacy เนี่ยมาประมาณ 5 ปีละ รายได้ประมาณ 400,000 บาทต่อเดือน จากตลาดไขมันแลกเงินเนี่ยแหละครับ โดยที่พี่เขานะครับ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่มีลูกน้อง ไม่ต้องมีหน้าร้าน หยุดทำรายได้ก็ไม่หยุด โห ผมฟังแค่นี้นะครับ เอาตรงๆตื่นเต้นมาก และพี่เขานะครับเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับ ว่างานประจำเนี่ยหรืองานที่เป็นงานที่หยุดไม่ได้เนี่ย ก็เหมือนคุกที่มองไม่เห็น ตอนแรกผมงงครับ คำนี้มันคืออะไรเนาะ พี่เขาก็เลยบอกว่าตอนเรียนนะครับ ก็คืออยู่โรงเรียนบ้านบ้านโรงเรียน พอมาทำงานก็อยู่ที่ทำงานบ้านบ้านที่ทำงาน คือหลายๆคนก็เลือกที่จะทำงานแบบนี้นะครับจนสุดท้ายก็บ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาลแล้วก็แก่ตายนะทำงานไปครึ่งชีวิตบางคนเพิ่งรู้ว่างานที่ทำเนี่ยมันไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้คือฟังตอนแรกผมแอบสะดุ้งเลยนะครับตกใจมากคือมันตรงกับผมมาก ผมเนี่ยตั้งใจจริงๆครับอยากลองลุยตลาดเนี่ยดูสักครั้งและผมเนี่ยก็อยากมีรายได้จากธุรกิจเนี่ยมากกว่าสัตวแพทย์ที่ผมทำเนี่ยสัก2เท่า ถ้าถึงตรงนั้นนะครับผมคงคิดว่าผมคงหยุดจากงานสัตวแพทย์แล้วก็มาทำธุรกิจตรงนี้เต็มตัวได้ซึ่งเอาตรงๆครับผมตั้งใจมาก และที่ผมตื่นเต้นกว่านั้นครับคือตอนนี้ผมทำมาเป็นระยะเวลา5เดือนละ รายได้รวมๆเนี่ยมากกว่า 200,000 บาท รู้สึกว่าธุรกิจเนี่ยมันใช่มากๆเลยครับ แล้วผมเนี่ยนะครับตั้งใจมากๆเลยใน 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะมีรายได้ Passive Income เดือนละ 300,000 บาทจากธุรกิจนี้นะครับและก็ตั้งใจมากๆที่จะซื้อรถเบนซ์คันแรกของครอบครัวให้ได้ครับ